ครับวันนี้ก็เริ่มงานวันที่สองของ ไปลงบ้านด่านนะครับ หลังปีใหม่ตอนนี้ก็ปีหกแปดนะครับ ของทีมงานชัยประเสริฐครับพิกุลทองดั้มซิ่งครับมาวิ่ง ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มงานปีหกแปดวันที่สองครับ วิ่งระยะทางอยู่เจ็ดกิโลครับ ครับตอนนี้ก็กำลังตักดินใส่นะครับของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่เจ็ดคันครับวิ่งระยะทางเจ็ดกิโล ก็ วันหนึ่งได้ประมาณสิบกว่าเที่ยวนะครับ ลงที่อำเภอบ้านด่านนะครับ เป็นงานเที่ยว ของทีมงานชัยประเสริฐและพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับ แมคโครตักก็ฮิตาชิ พี เอ็กซ์ ครับร้อยยี่สิบครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะมาเที่ยวสองนะครับตี เมื่อเช้าลงงานแปดโมงครับ พื้นที่ลอกนานะครับ ลอกนาสามสิบเซนครับ หน้าดินสวยมากครับ เอาไปลงงานเที่ยวที่อำเภอบ้านด่านครับ อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตอนนี้ก็วิ่งกันอยู่เจ็ดคัน หลังจากปีใหม่หยุดไป หนึ่งอาทิตย์นะครับ เพิ่งจะมาเริ่มวิ่งในวันนี้ครับสองวันก็วันนี้ครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งนะครับขอบคุณครับ